สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ เป็นวันสุดท้ายนะคะ ที่เราจะอยู่บ้านโนนสะอาดนะคะ เราก็จะมาดูที่ที่เราถมไว้นะคะ นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมนี่ เราก็มาวาดโครงการว่าเราจะสร้างบ้านตรงไหนนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ แสงตะวันนะคะทุกคน ว่าเราจะสร้างบ้านตรงไหน ตรงไหนจะเป็นสวน ตรงไหนจะเป็น ระเบียงนะคะ ตรงไหนจะเป็น ที่ นั่งดู ตะวันตกดิน นั่งกินข้าวเช้าประมาณนั้นนะคะทุกคนนี่ ชอบไหมคะ
ชอบ
นี่ค่ะ บริเวณนี้นะคะ นี่ค่ะ รอบนี้ นี่ค่ะ ที่ของเรานะคะ Wie viel Meter glaubst du von lang?
Habt ihr irgendwie eine Karte oder sowas? Grundriss von Land? Muss eigentlich auch geben, ne?
Doch. Mhm. Ja, gibt schon, ja, aber ganz große von.
Mal ablaufen.
Mhm. Machen wir ablaufen, wie viel?
Ungefähr, ne?
Mhm. Weil da, wir wissen schon, das sind 29 Meter, ne?
Das hier, ne?
Mhm. นี่ค่ะ นี่ค่ะ สมที่ ของเรานะคะทุกคน นี่ค่ะ อนาคตข้างหน้านะคะ อีก 4-5 ปีข้างหน้านู่นนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถมที่ไว้ให้แน่นนะคะ แล้วเราก็ กลับเยอรมันไปทำงานเก็บเงินนะคะ เดือนละเสาเดือนละต้นนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาว่ากันนะคะว่า เราจะ สร้างบ้านน้อยกระท่อมน้อยของเรานะคะ อยู่ประมาณไหน นู่นก็จะเป็นสระน้ำนะคะ ทุกคนที่เห็นตรงนู้นนะคะ ปุยก็มีโครงการว่าจะแบบ ทำ ถนนนะคะทำถนน
50 Meter.
อือฮึ อันนี้ก็ยาวประมาณ 50 เมตรนะคะ อันนู้นวัดตั้งแต่วันที่ถมก็ประมาณ 29 เมตร ก็ น่าจะ 30 เมตรแล้วปันนี้นะคะ ถมออกมานะคะทุกคน ก็มีโครงการว่าจะนี่แหละทำตรงนี้แหละ แล้วก็จะถมเพิ่มนะคะ เป็นถนนตรงกลางนะคะ ข้างๆก็อาจจะเป็น สวนผักสวนดอกไม้หรือว่าเป็น ปลูกข้าวนะคะ แต่ว่าปุยก็จะเพิ่ม ถนนตรงกลางนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเพิ่มตรงนี้ไปนะคะ ขยายกว้างให้เป็น ทางเดินสองข้างทางน่าจะเป็นปลูกดอกไม้หรือว่าอะไรไปนี่ความฝันนะคะ ทุกคน ที่จะทำนะคะ แล้วเราก็ จะมี เป็นบ้านนกดาวหรือเป็นอะไรเล็กๆนะคะ ตั้งไว้ตรงริมน้ำนะคะ ประมาณสองสามหลังนะคะเผื่อ แขกมาเยือนหรือว่าเผื่อมีใครอยากจะมาเข้าดาวที่นี่นะคะ เราก็เปิดกันได้นะคะ ทุกคนหรือว่าจะเป็นกางเต็นท์นะคะ <laughs> ความฝันทุกคน เราก็มีฝันไว้นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ นี่ค่ะที่ทางของเรานะคะ ทุกคน ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ปุยเป็น ครอบครัวปุยเป็นครอบครัวที่โชคดีอยู่อย่างหนึ่งนะคะ เราจะไม่มา แบ่งแยกกันนะคะว่า เรามีพี่น้อง4คน เราก็ไม่ได้ว่าใครจะได้อะไรเท่าไหร่นะคะ คือใครอยากเอาตรงไหนใครอยากทำอะไรก็ทำไปนะคะ บ้านเราเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ว่า จะต้องมาแบ่งเขตกันว่าเท่านั้นเท่านี้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ บรรยากาศบ้านนานี่แหละค่ะ บ้านปลายชีวิตของเราสองคนสองเถ่านะคะ ปุยกับพี่ไม้นะคะ ส่วนลูกชายก็อาจจะมาเยี่ยมบ้างนะคะ แต่ก็ไม่รู้เขาเนาะ ทุกคน เพราะว่าเขาก็มีชีวิตเป็นของเขาเองเนาะ นี่แหละค่ะ เราก็บริเวณนี้เราก็จะ น่าจะสร้างบ้านแล้วก็จะมีสวน
Garden.
สวน รอบๆเล็กๆนะคะ
House.
House เนาะ
Veranda. Sitting, drinking coffee in the morning, watching the sun going down there.
<laughs>
At night, drinking beer together, drinking wine together. Good night.
คูลกะ นี่แหละค่ะความฝันเล็กๆของเรานะคะ นก เขาเรียกว่าอะไรล่ะ นกน้อยทำรังแต่พอตัวนะคะ เราก็ทำเก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน เพราะตอนนี้เราได้ถมที่แล้วก็ มาดูกันว่า เราจะต้องถมเพิ่มอีกเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ไหนจะฝนไหนจะนู่นจะนี่นะคะ จะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ก็ ต้องมาดูกัน อีกทีนะคะทุกคน นี่นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ทุกคนวันนี้ก็เอาบรรยากาศสวยๆงามๆมาฝากอีกแล้วนะคะ ก็ เจอกันคลิปหน้านะคะ ไม่รู้จะไปถ่ายอะไรนะคะ ทุกคนก็คลิปนี้ก็ดูที่ทางของปุยกันไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ